สวัสดีค่ะคุณป้อม
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้คุณป้อมมีเคสดีๆอะไรมาฝากพวกเรากันบ้างคะ
โอ้วันนี้มีเรื่องต้องต้องมาเตือนกันเลยนะคะ ก็อย่างอย่างที่รู้ว่าพี่จะดูแลเรื่องของผู้ป่วยไตเนี่ย
อืม
ก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ
ค่ะ
ก็ส่วนใหญ่แล้วเราก็จะเตือนเตือนเรื่องของการจะทานผักผลไม้สีจัดเนาะให้หลีกเลี่ยงเรื่องของโพแทสเซียม
ค่ะ อืม ค่ะ
ทีนี้เราก็ไปเน้นเรื่องของผลผักผลไม้สีจัดเวลาแบบแนะนำไปนะอย่างพวกแครอท
ค่ะ
เอ่อหรือจะเป็นบรอกโคลีหรือว่าจะเป็นที่มันเขียวจัด
ค่ะ
ชะอมอะไรประมาณเนี้ย
อา
ปรากฏว่าเอ่อลูกค้าของพี่เนี่ยช่วงนี้ก็จะติดโควิดที่ดูแลกันอยู่ตอนนี้เลยที่แจ้งผลมาก็คือห้าราย
อืม
ซึ่งก็จะเราก็จะแนะนำให้กินตัวอูมิเนี่ยเป็นหลักอ่าจากเดิมสองซองก็เป็น
อืม ค่ะ
สี่ห้าซองไปเลย เพราะว่าไม่ได้เตียงเลยสักคนห้าคนที่ที่เป็นไตเสื่อมอยู่เนี่ยไม่ได้เตียงสักคนก็อยู่ที่บ้านแต่ปรากฏว่าที่หนักที่ที่หนักจนน่าตกใจคือมีอยู่สองคนคือเขาเป็นเสื่อมระยะสามซึ่งเสื่อมระยะสามเนี่ยก็เรียกว่าความห่วงก็ไม่เหมือนระยะสี่กับระยะห้าเนาะความใกล้ชิดเนี่ย
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ลูกสาวโทรมาเมื่อวานอ่าบอกว่า วิคุณพ่อเขาอะคือหายใจแบบเหนื่อยแบบผิดปกติ
อืม
หายใจเหนื่อยผิดปกติอันแรกที่พี่ซูมไปเลยก็เรื่องของโพแทสเซียมเลยถามว่าช่วงนี้นี่คือดูแลอาหารการกินเป็นยังไง
ค่ะ
ก็ความที่กลัวโควิดก็ไปเอาสูตรจากอินเทอร์เน็ตสูตรอินเทอร์เน็ตตอนนี้เป็นไงคะเคยได้ยินไหมก๊ระชายปั่น
โอ ย น้ำ อา
น้ำกระชายปั่นซึ่ง
ยอดฮิต
เขาเขาอาใช่ตอนนี้ฮิตมากเมื่อเช้าพี่ก็เลยต้องโพสต์แบบ
อืม
Facebook เลยว่า
ค่ะ
ก็คือหนึ่งคนน็อกไปเลย หนึ่งคนน็อกไปเลยคือกินเช้าเช้ากลางวันเช้ากลางวันคือเขากลัวโควิดแล้วเขาก็จะจะรับ
อืม
เขาเรียกอะไรรับสื่อมาจากโซเชียลนะว่ากินกินดิบกินปั่นอ่ะประมาณเนี้ยเอ่อก็คือหนึ่งคนนี่คือน็อกไปเลยแต่อีกหนึ่งคนนี่คือหัวใจแบบว่าเหมือนกับพอโพแทสเซียมเนี่ยมันจะทำให้หัวใจทำงานหนักด้วยไงเออ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ประมาณนี้ว่าเราก็ต้องออกมาเตือนเลยว่านอกจากเขาเขาคิดว่ามันทานได้เพราะว่าสีมันไม่จัดไงอ่าแต่เราก็ทีนี้เราก็จะได้ลงรายละเอียดไปลึกหน่อยว่าตัวกระชายเนี่ยเป็นหนึ่งในในผักที่ผลเอ่อโพแทสเซียมสูงมากแล้วอันตรายมากแล้วยิ่งแบบไปปั่น
อืม
กากแบบเข้มข้นอ่ะมันคือปั่นเข้มข้น
ใช่ โอ้มันเยอะมากอะ
เออใช่แล้วก็มีน้ำลูกยออีกนะโอ้อันนี้คือคือเขาก็พยายามหาทุกสูตรอะน้ำลูกยอน้ำตะไคร้พวกนี้ซึ่งถามว่าในคนปกติเนี่ย
อ้าว อืม ค่ะ
เขาก็อาจจะทานได้ถ้าของเสียเขาไม่เยอะไงแต่ปรากฏว่ามันจะมีอันตรายมากต่อคนที่เป็นไตเสื่อมระยะสี่ระยะห้าและมีค่าของเสียสูงอยู่แล้วอันนี้ก็
ค่ะ อืม
อาจจะทำให้อันตรายถึงชีวิตได้วันนี้ก็เลยจะต้องออกมาเตือนกันนิดนึงก็เลยเอามา
ค่ะ
เอาเอามาฝากกันนะคะก็ยังไงก็ช่วยเตือนเตือนกันหน่อยว่า
ค่ะ
เออนะกระชายปั่น <laughs> มันอันตรายมากเอาถึงชีวิตได้เลยอ่ะ
ค่ะ
อืมค่ะ
อ้อ
วันนี้ก็เลยมาฝากกันนะคะ
นะคะ โอเค ขอบคุณนะคะสำหรับเรื่องดีๆในวันนี้มากเลยค่ะ คุณป้อมขอบคุณค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.